โอเคไปเลยจ้า
อ่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ค่ะคุณแม่
คอนเค้กค่ะ
ขอบคุณทุกคนม
แสดงความยินดี
คุณแม่ไม่ต้องย่อคุณ
าก
คุณแม่ค่ะ
แม่
เออคุณแม่
เป็นยังไงบ้างคะตอน
เป็น
ทุกคนดู
นี้แบบ
ยังไงบ้าง
เป็นห่วงคุณแม่มาก
<laughs>
จะกี่เดือนแล้วคะพี่จุ๋ยคะ
ประมาณ5เดือนกว่าๆแล้วค่ะก็คือกำลังจะก้าวสู่เดือนที่6แล้วค่ะ
อืม
เป็นไงบ้างชีวิตดูรู้สึกเปลี่ยนไปยังไงไหม
ชีวิตการเป็น
โอ้โฮเปลี่ยนไปพอสมควรคือต้องระวังอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นน่ะค่ะแต่ว่าโชคดีที่ช่วงเนี้ยคือหายแพ้แล้วเลยแบบพอออกงานได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความรู้สึกแรกตอนที่แบบน้องมาแล้วแบบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นคุณแม่เป็นไงบ้างคะ
หลังจากพยายามมา นาน
เออก็มีแบบเสียน้ำตานะมีความดีใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะตื่นเต้นทุกอย่างระคนกันไปหมดเลยอะค่ะคุณพ่อนี่คือจริงๆร้องไห้ยากมากเลยนะแต่แบบน้ำตาคลอนักร้องนำเลย
นักร้องนำ <laughs> เออ
พี่พูดเป็นไงบ้างคะ
อยากมี ก็คือเราอยากมีลูกกันอยู่แล้วครับคือที่เราตัดสินใจตอนนั้นที่แต่งงานกันเนาะก็คือเราก็อยากจะมีน้องเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็อย่างที่สัมภาษณ์กันไปแบบหลายๆรอบเพราะว่าเราเป็นคู่ที่มีลูกยากไปเสียแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราก็ยังพยายามกันอยู่พอสุดท้ายแล้วได้เป็นแบบเป็นน้องมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอ้โฮดีใจมากๆดีใจสุดๆเลยครับ
อืม
อย่างครั้งนี้
น้ำตาไหลครับ
พยายามนานไหมคะพี่จุ๋ย กว่าจะสำเร็จ
อ๋อ 3ปีกว่าค่ะที่แบบเหมือนแบบปล่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็พอไม่มาในช่วงปีแรกนี่เราก็เริ่มปรึกษาคุณหมอแล้วเพราะว่าเนื่องจากว่า ไม่ได้อายุน้อยๆแล้วไงเราก็ไม่อยากแบบเหนื่อยตอนที่แบบมีเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มปรึกษามาตลอดแล้วก็เหมือนมาเจอสาเหตุอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้ว่าตัวเองอ้าวเป็นคนมีลูกยากเสียแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยเข้าเหมือนก็เข้ากระบวนการมาเรื่อยๆแต่ก็ยังยากอยู่ดียังนานมากๆอยู่ดีแบบ
อืม
เหมือนลุ้นแล้วลุ้นอีกอะไรเงี้ยมีช่วงภาวะที่แบบท้อบ้างเหมือนกันอะไรเหมือนกัน
กี่ครั้งก็ถึงจะสำเร็จกับการทำ
อ้อโอ้โฮเก็บนานมากค่ะหลายครั้งมากๆค่ะแล้วก็ไม่ใช่แบบได้ทุกเดือนนะคะคือร่างกายจุ๋ยมันจะเป็นเหมือนแบบต้องเว้นน่ะค่ะแบบเว้น 2เดือนอาจจะไม่ได้เห็นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กว่าจะได้มาแต่ว่าโชคดีที่ใส่ครั้งแรกอะ
อืม อ่า อืม
ติดเลย
อืม
เพราะว่าเหมือนเราแบบบำรุงทุกอย่างมาอย่างดีแล้วก็แบบไม่ใจร้อนแล้วหลังๆคือเราไม่ใจร้อนเอาให้แบบชัวร์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็คือเลือกเพศมาเลยด้วยไหมคะอันนี้
ไม่ได้เลือกค่ะเพราะว่า
อ๋อ
ตัวอ่อนเราที่ได้อะ
อืม
น้อยมากคือไม่มีสิทธิ์เลือก
อืม เออเอาที่แข็งแรงที่สุดอะไรก็ได้
ค่ะ ใช่แล้วเขาก็มาเป็นแบบเหมือนคนแรกคือคนนี้เลยจริง
ซึ่งตอนนี้ก็รู้เพศแล้ว
ๆรู้แล้วค่ะรู้แล้ว
เป็น
อันนี้บอกได้ไหม
บอกได้เพราะว่าหนูถ่ายลงคลิปแล
อ่
อ่
้ว
า
า
ลูกชายค่ะ
เป็นผู้ชาย
คุณพ่อเป็นไงบ้างคะตอนแบบเป็นลูกชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สมใจไหมคะ มีเพื่อนแต่บอลแล้ว
สมใจมากสมใจมากครับก็คือตอนแรกก็คือใจอยากได้ลูกชายแล้วก็พอตอนหลังพอเริ่มมียากปุ๊บเราก็บอก
อืม
จะผู้ชายก็ได้หรือผู้หญิงก็ได้ขอแค่แบบเป็นลูกอะไรอย่างเงี้ยเราก็
อะไรก็ได้
happy แล้วแล้วก็มาเป็นคนแรกเป็นผู้ชายปุ๊บก็แบบโอ้โฮดีใจสุดๆเลยครับ
พี่จุ๋ยตอนแรกวางไหมคะว่าต้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคนแรก
จุ๋ยยังไม่ได้วางเลยเพราะว่าเป็นเพศไหนเราก็รักอะค่ะแล้วพอยิ่งรู้ว่าตัวเองมียากเนี่ย การเลือกมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง <laughs> ดังนั้นก็คือเอาจริงๆแล้วอะจุ๋ยว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของแบบฟ้าลิขิตมาว่าคือก็ต้องเป็นแบบเพศชายก็ดีอะอยากให้สูงคาวสูงยาวเข่าดีเหมือนคุณพ่อ
เออ พอดีเหมือนพอ ช่วง3 เดือนแรกมันต้องระวังหรือว่าอะไรเป็นพิเศษ
ความแพ้ อะไร
ระวังมากเลยค่ะเพราะว่าเราไม่ได้มาในวิธีของธรรมชาติใช่ไหมคะมันจะต้องมีการเหมือนต้องตรวจต้องตามอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังมากกว่าคนอื่น
อืม อืม
แล้วก็การจะเดินจะเหินจะนั่งรถไปไหนไกลๆอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องมีการระวังมากๆ
อืม
เพราะว่ามันจะเสี่ยงมากกว่าการติดธรรมชาติอะไรเงี้ยค่ะคุณหมอก็จะให้มีการแบบระวังในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะแบบ โรคภัยไข้เจ็บโควิดเอยการเดินทางไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะจุ๋ยก็เพิ่งได้มีโอกาสกลับไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ไม่นานนี้เอง
ก็คือต้องอยู่บ้าน
เลย
นิ่งๆเป็นหลักเลยใช่ไหม
คือใช่ค่ะแต่ว่าถามว่าเราเดินเหินได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะก็เดินเหินได้ปกติแต่ว่ามันอยู่ในช่วงอาการแพ้ท้องพอดีซึ่งมันก็จะลำบากในการแบบกินการอยู่นอนก็ไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีอาเจียนบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
หนักไหมคะตอนแบบแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาการมาครบอยู่เลยไงคะ
อามาครบทุกอย่างที่ตามทฤษฎีในกูเกิล
เออ
search มายังไงก็คืออย่างนั้นแต่ว่าแอบถามแม่ๆท่านอื่นนะคะมีคนหนักกว่าจุ๋ยเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยคือแบบกินน้ำเปล่าไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างเราเงี้ยยังพอทานน้ำเปล่าได้ยังแบบโยเกิร์ตได้บ้างผลไม้ได้บ้างแต่พวกอาหารคาวจะเหม็นมากกระเทียมเหม็นห้องครัวที่เป็นห้องที่รักที่สุด
เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้
เหม็นมีเหม็นสามีเลย
เป็นสามีไม่ได้
อุ้ยนี่ไง
อะคะ
นี่
ว่าแล้วต้องมีคำถามนี้แน่
ทดสอบ
เออ
เออ
หอมทุกคืนว่าแบบเหม็นยังเหม็นหรือยัง
อ่า
ไม่เหม็นไม่
ๆเรียก
ไม่
เขาจะ
เหม็น
เหม็น
เรียกที่รักมานี่สิขอหอมหน่อย
เออ
โอเคยังไม่เหม็นสามีได้
แสดงว่าก็แอบลุ้นเหมือนกันใช่ไหมพอพุทธอ่ะ
ลุ้นผมก็ลุ้นเหมือนกันเพราะว่าก็มีแบบ
เออ หลายเคสเออ
พี่ๆน้องๆหลายๆคนที่เขาแบบมีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่าแบบว่าเฮ้ยมีแบบมีคุณแม่ฮอร์โมนเปลี่ยนมีแบบ มีอารมณ์สวิงบ้างไหมมีเหม็นสามีบ้างหรือเปล่าเราก็บอกว่าไม่มีนะเหม็นสามีไม่มีครับ
พี่พุฒดูแลยังไงบ้างคะด้วยความที่แบบว่า
เออ
เฮ้ย
ฮอร์โมนคนท้องอาจจะแบบว่ามีความสวิง
สวิงไปมา
เขาดูแลดีมากค่ะคืออยากกินอะไร
นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อยากได้อะไรก็คือหาให้แล้วก็จุ๋ยอะทำกับข้าวไม่ได้สั่งกับข้าวมาที่มันเป็นกับข้าวห่ออะก็กินไม่ได้มันเหมือนแบบมันเหม็นแล้วมันกินแล้วกินไม่ลงอะค่ะ
อืม
คุณพ่อเข้าครัว ทำกะเพราให้กิน
แต่อย่าถามถึงรสชาติอย่าถามถึงอะไรนะ
อร่อยอร่อยอร่อยคุณพ่อทำอร่อย
อ๋อ
ก็เป็นกะเพราสูตรพิเศษที่กระเทียมแบบน้อยมากๆหรือทำสองชุดก็คือชุดหนึ่งปกติที่เรากิน
เออ
อ่า
กับอีกชุดหนึ่งก็คือแบบไม่มีกระเทียม
พริกน้อยอะไร
พริกน้อยให้เขาทานอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็
เออ ก็คือกลายเป็นว่าพุฒเข้าครัวเองไปเลย
ใช
ใช้ปกติถ้า
เลือกเลย
่
เป็นแบบกับข้าวเขาจะเป็นคนทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเข้าครัวไม่ได้เราก็แบบเราก็เลยถ้าเขาอยากกินเราก็เลยเปิด YouTube เปิด Google แล้วก็ทำเอาแล้วก็จำที่เขาทำอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้เขาลองดู
ทำอร่อย
เออ
แพ้อยู่เต็มๆน่าจะประมาณ2 เดือนนิดๆค่ะ ค่ะ2 เดือนนิดๆค่ะ
ล่าสุดเห็นพี่จุ๋ยอยากกินไอติมมากพี่พุฒตามหาทั่วร้านสะดวกซื้อเลย
จริง คือแถวบ้านอ่ะไม่มี ก็เหมือนก็อยากกินมากเพราะรู้สึกว่าแบบมันน่าจะสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยแบบบอกเขาไว้ เขาก็เลยเหมือนปรึกษาพี่เป้วิศวะแล้วก็แบบคิรินอะไรเงี้ยว่าแบบหาที่ไหน แล้วพี่เป้ก็พาไปหาจนมาเจอที่หนึ่ง คือเป็นคอร์ตแบดเป็นสนามแบด คือไม่ใช่ร้านสะดวกซื้ออะไรเงี้ย เราก็เอามาให้แบบ20กว่าอัน
อ๋อ
คือคนท้องจะอยากกินอะไรที่แบบหาได้ยากๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยฮะครับผม
อ่า เป็นฮอร์โมนคนท้องใช่ไหม
เออไม่ใช่อันนั้นคือน่าจะเป็นอาการแพ้ท้องที่อยากจะกินอะไรสดชื่นเปรี้ยวๆหวานๆเย็นๆน่ารักอ่ะ
อ่าอ่า
มีจัดทริปเดินสายแบบไหว้พระ
มูไหมแบบต้องไปแก้มูอะไรอย่างเงี้ย
สายมูของเราตอนแรกที่บอกว่า
ที่ผ่านมามูมากี่ที่อะคะ
<laughs> พี่พุฒไปขอไปเยอะ
เอา เอาจริงๆสวดมนต์ไหว้พระที่บ้านค่ะแบบเหมือนเราสวดจากบ้านเลยนี่แหละในตอนที่แบบทำขั้นตอนสำคัญต่างๆ process ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถามว่าก่อนหน้าที่จะท้องได้ถามว่าเวลาไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะขอไหมขอแต่ไม่ได้ขอเหมือนแบบให้ขอลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่จะขอบอกว่าขอให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงให้มีสุขภาพที่พร้อมให้เขามาเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะขอ
อ่าฮะ
ไม่ได้บน
เหมือนไปขอพรเลย
ขอพรว่าแบบเออขอให้เราแบบมาเร็วๆให้เราสมหวังเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอพรครับ
อันนี้กำหนดคลอดเมื่อไหร่อะ
แล้วท้องนี้คือพี่จุ๋ยเสียสละมากแบบว่าเรื่องเงินเรื่องงานคืองดเลยหยุดเลยเพื่อดูแลน้องเนี่ย
ก็เตรียมตัวที่จะมี
ใช่เพราะตัวเองเป็นคนเครียดง่าย
อืม
คือเป็นคนที่เหมือนเวลารับอะไรมาเนี่ยเหมือนจะจริงจังกับทุกเรื่อง ก่อนหน้านี้ก็คือทำงานละครเป็นผู้จัดด้วยใช่ไหมคะคือจริงๆเอาเป็นว่าจุ๋ยคิดว่ามันน่าจะเป็น timing ที่ดีอะทุกอย่างมันแบบ มาปิดหมดแล้วเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่น้องเนี่ยมาพร้อมๆกับละคร on air เลยแต่ตอนนั้นก็มีความลุ้นเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็ทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วทุกคนให้ความร่วมมือหมดอะไรเงี้ยค่ะก็ผ่านไปได้
กำหนดคลอดน่าจะเมื่อไหร่คะ
ปลายปีค่ะช่วงแบบ คุณหมอก็ให้ timing ไว้แบบประมาณปลายพฤศจิกาต้นธันวาดูอีกทีนึงว่าเป็นยังไงในช่วงนั้น
อืม
อันนี้ต้องมีดูฤกษ์
ปลายพฤศจิกาธันวา
อะไรไหมคะพี่จุ๋ย
มีเลิกคลอดไหมคะนี่ต้องไปดูไหม
ถามว่าสายมูมีแอบไปดูไว้ไหมก็
ดูวันเวลาอย่างนี้ใช่ไหม
บอกเลยว่า ไม่เหลือ
มี
<laughs> แอบดูไว้แต่ว่าเอาเข้าจริงๆอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าณเวลานั้นนะคะมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างเช่นแบบเอ้ยจะเจ็บท้องก่อนไหมมันจะแบบเขาจะรอเลิกนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือไม่มีอะไรแน่นอนเพราะว่าพี่ชายลูกพี่ลูกน้องที่แบบเหมือนคลอดก่อนเนี้ยค่ะคือดูไว้ว่าแบบเออจะวันนี้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเขามาก่อนเขาเลือกเองอะไรเงี้ย
ไม่ทัน มาก่อน
ชื่อมายังคะ
มีตั้งชื่อ
ยังค่ะเพราะว่าชื่อก็ต้องตามวัน
ก็รอวัน
อ๋อใช่ดูวันดูเลข
ตามวันรอวันเดือนปีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ชื่อ ครับ
บวกเลขใดๆ
ชื่อรอก่อนนะ
list มีชื่อไว้ในใจไว้ก่อน
ชื่อเล่นอ่ะชื่อเล่นชื่อเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เล่าไปที่รัก
เอาไว้เลือกเอาไว้เลือก
นานๆนานๆออกสื่อทีเล่าไป
ยังไม่มีอะไรเป็นเรื่องเลยแม่
แม่ต้องมีนะแม่
คือ
แม่น่าจะมีแล้ว
มันจะมีชื่อปุ๊บปั๊บให้เลือกถ้าเราตัดสิน ใจกลางแผนที่
คือพยายามหาแต่ว่าก็คือมีเหมือนแบบถูกใจนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะตรงวันที่น้องมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเพราะมันจะมีชื่อมงคลสำหรับวันอาทิตย์วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสอะไรเงี้ยนึกออกปะเพราะฉะนั้นแม่ก็เลยแบบรอใกล้ๆเลยแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีอะไรเงี้ยค่ะส่วน
ทั้งชื่อเล่นชื่อจริงคือรอไว้ก่อนเลย
ชื่อเล่นน่ะตอนแรกก็กะว่า
พยางค์เดียวไหม
ไม่ตอนแรกก็แบบเหมือนมีคิดไว้อะไรเงี้ยแต่คุณพ่อเขาไม่ชอบเลยอะไรที่เป็นแบบภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยเขาจะไม่ชอบ
ชอบไทย
แต่ว่า
แต่ตอนนี้เรียกพีเจไปก่อนเหรอคะ
เรียกพีเจตอนนี้เรียกพีเจอยู่
แล้วทุกคนน่ะก็เรียกพีเจหมดเลยก็เลยแบบเอ๊ะหรือชื่อนี้ดีอะไรเงี้ยก็เข้ากับผู้ชายดี
หรือจะพีเจ เออ
แล้วแบบเหมือนแบบมีเหมือนคอมเมนต์บอกว่าเอ้ย พีเจก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
น้องเอ็มจะหลับ
เห็นด้วยไหมลูก นี่ลูกใครไม่น่ารักจัง
ด้าน ด้านหลังแม่ก็ยืน
อ๋อคุณแม่
อันนี้จากสื่อไหนครับเนี่ยไม่อยู่ไหนครับไม่อยู่ไหนครับ
นั่งเอ็นดูมากเลย
ลูกแม่โตแล้วนะนั่นน่ะ
แต่ก็คืออาจจะดูก่อนใช่ไหมคะพีเจดีไหมหรืออะไรยังไงอะไร
หรือจะเปลี่ยน
เดี๋ยวดูอักขระอีกทีคำนวณอะไรอย่างเงี้ย
อัคระ เออ
ค่ะ
พี่จุ๋ยขอปิดท้ายนะคะ
อ่ะถือว่า
ปีนี้ก็คือได้เป็นคุณแม่เต็มตัวในเดือนของวันแห่งความแม่ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
เออ เจ็ด
อ๋อโอ้ยรู้เลยอะว่าแม่ลำบากแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะว่า เขาต้องเสียสละอะไรบ้างการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเอยอารมณ์เอยการต้องระวังการกินการอะไรเงี้ยคือเราจะมาตามใจปากเหมือนเดิมไม่ได้แล้วอะค่ะแต่แม่จุ๋ยอะท้อง3คนอะไม่แพ้เลย แม่แบบมีบุญมากอะไรเงี้ยแต่คือเรามีอาการแพ้มันก็จะเพิ่มความยากลำบากของความเป็นแม่ขึ้นไปอีกอะค่ะแต่ว่าจุ๋ยก็เชื่อว่าแม่ๆหลายๆคนผ่านมาได้จุ๋ยต้องผ่านมันไปได้อะไรเงี้ย
ตอนนี้ของเต็มบ้านหรือยังคะของลูก
ส่งได้อีกค่ะส่งมาเลยใครอยากส่งอะไรส่งมาเลยหนูชอบค่ะ
เออเออครบยังคะครบยังคะยังขาดอะไรไหมคะ
ขาดอะไรไหมล่ะ
ยังขาดอะไรไหมคะต้องบอกก่อน
ไม่ใช่นักข่าวยังขาดอะไรไหม ขาด topic อะไรไหม
ได้แล้วค่ะ
อ๋อ
โอเคค่ะโอ
โอเค
ค่ะได้เลยค่ะขอบคุณนะคะ
เคนะ เดี๋ยวพี่จุ๋ยขอถ่ายรูปนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ
ฝากไปยืนข้างหน้า